I finally found my
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมรู้นะว่าทุกคนนะมาดูอะไร ใช่ครับผมจะมาโปรโมทให้ On Ink 32 ซึ่งผมเคยบอกไว้ในคอมเมนต์แล้วนะ ผมเคยบอกไว้ในคอมเมนต์แล้ว ถ้าใครอ่านคอมเมนต์ คลิป Let's Go ของ Dream ที่ผมทำเองอะครับ ก็จะรู้ว่า ก็คือ ผมจะบอกว่าจะโปรโมทให้ On Ink 32 นะ โอเค ไปดูเลย A few moments later.
เอาละครับ ก็ตอนนี้ผมก็อยู่ใน ช่อง InkTheAnimator นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่ก็คือหน้าแรกของ InkTheAnimator นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ผู้ติดตาม 24 คนรวมผมก็เป็น 25 นะครับผมแป๊บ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 หนึ่งแป๊บหนึ่งนี่นะครับ ก็วิดีโอมี 6 รายการเนาะ ก็จะมีประมาณนี้ และแน่นอนทุกคนดูตรงนี้ ก็คือจะมีคนดู ต้องมีหลักร้อยอ่ะ ต้องมีหลักร้อย ซึ่งตอนนี้เขาก็ ผมจะมีหลักฐานนะว่าเขาเป็นคนไทยนะ เขาไม่ใช่คนอังกฤษนะ เขาร่วมเมื่อ 24 คค 2021 นะครับผม หรือว่าปีนี้นั่นแหละ ก็มียอดดูทั้งหมดในช่องอยู่ประมาณ 1,262 นะครับ ส่วนของผมก็ 2,200 จะ 300 แล้วครับ หรือ 300 แล้วมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เขาบอกว่า welcome to my channel thanks for 20 subscribe sub หรือ subscribe เนี่ยแหละครับ คือตอนนี้เขาก็ 20 ซับแล้วนะครับผม ก็จะเป็นเรื่องต่างๆ ก็จะมีเรื่องของมีมนะครับ อันนี้เขาจะเขียนว่า first meme no place meme ใช่ไหมครับ no place แล้วก็มี lost meme แล้วก็ bot bob meme squid game cat and dog นะครับผม ซึ่งอันนี้ผมว่าเขาน่าจะเป็น original มั้งแบบเนี่ย น่าจะเป็น original คือคลิปเขาเนี่ยก็จะเป็นคลิปแนวสั้นๆนะทุกคน ขั้นต่ำคือไม่1นาทีนะครับ เนี่ยครับ ไม่มี1นาทีเลยนะ ขั้นต่ำสุดก็คือ40 อันนี้คือเยอะที่สุดแล้วนะ 46 วิ ก็คือเป็น short story อ่ะ short story ก็คือเรื่องสั้น เรื่องสั้นๆนะครับ short story ประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้นะ แล้วก็ผมก็เคยเห็นว่ามีฝรั่งมาคอมเมนต์มาด้วยนะ แล้วก็มีคนไทยมาคอมเมนต์ด้วย ก็คือเขามาคอมเมนต์ว่าชอบครับชอบครับอะไออะไรนะไซตามะ and อิงนะครับผม แป๊บแป๊บแป๊บเนี่ยนะครับผม เยี่ยมเลยเนี่ย จะเห็นว่าเขาปักหมุดด้วยนะ ปักหมุดโดย InkTheAnimator นะครับผม เขาบอกว่าเยี่ยมเลยนะไซตามะ and อิงใคร ผมว่าจะมีคนอาจจะไม่รู้จัก นี่นะครับไซตามะ and อิง กดช่องนี้หนึ่งความคิดเห็น เห็นปะครับ คือก็นี่เนี่ย ผมว่าเขาน่าจะมาดูที่ช่องผม แล้วเขาก็กดตรงนี้ กดตรงนี้ กดตรงช่องเนี่ย เขาถึงมาเจอเพื่อนผมนะครับ ว้าวทำคลิปได้ดีมาก ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่เป็นสายแอนิเมชันนะ ผมก็แนะนำช่องนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ แต่คลิปยังไม่จบนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงนี้ก่อน คือช่องนี้จะไม่มีช่องอื่นๆนะครับ คือมีช่องเดียวเอาอย่างนี้ ส่วนฟลิคคลิปเนี่ยก็ไม่ใช่ของเขานะครับ Friday Night ก็ไม่ใช่ของเขาเหมือนกัน ก็เป็นผลิตที่คือแบบอยากทำอะไรประมาณนั้น นี่นะครับว่าอยากแนะนำช่องนี้ให้แบบว่าทำเกี่ยวกับบทพูดสักหน่อยก็ได้ เปิดช่องเปิดหน้า 25 คนแล้วก็ใส่ปกคลิปเป็นแบบทำตกใจ คนจะได้เข้าถึงง่ายนะครับ ก็จะบอกกับช่อง InkTheAnimator หน่อยนะถ้าส่วนตัวผมคิดว่าทำคลิปได้ดีมากนะครับ ก็ใครที่ชอบเกี่ยวกับการ์ตูนนะครับผม ก็แนะนำนะ แต่ว่า คลิปมันก็จะน่ารักน่ารักนะครับ เพราะว่าเจ้าของช่องเป็นผู้หญิงนะ เนี่ยเห็นไหม ดูจากแบนเนอร์ก็รู้เนี่ย แล้วก็ดูจากหน้าปกช่องยังรู้เลย คือเป็นผู้หญิงแบบ100%นะครับ นี่ก็คือลิงก์ช่องนะครับลิงก์ช่อง InkTheAnimator นะครับ ก็จะใส่ไว้ให้นะ ลิงก์ช่องผมด้วยนะครับ ลิงก์ช่องผมอ่ะ ก็จะใส่ไว้ให้ด้วย นะ ส่วนเดี๋ยวเร็วๆนี้ผมจะทำ Discord ขึ้นมาให้ส่ง fan art นะครับ ของผมนะ ไม่ใช่ของเขานะ ของผม ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วเราจะไปเจอกันที่ไหนในคลิปภายในคลิปหน้าไป อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ InkTheAnimator ด้วยนะครับ เขาจะได้มีคลิปใหม่ให้มาดูกัน ไป